สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Chiang Rai NaYoo นะคะ วันนี้นิกพามาทานร้านอีกแล้วนะ คิดว่าร้านนี้หลายๆคนนะต้องรู้จักแน่นอนนะ ก็คือร้านลาบป้าไหล่นะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่เปิดมานานมาก แล้วก็ทำเลเนี้ยคือจริงๆอ่ะป้าไหล่อ่ะเขามีการ renovate ร้านใหม่นะ แต่ว่าก็ renovate มาสักพักแล้วก็ขยายร้านให้มันใหญ่ขึ้น เพราะว่ากระแสตอบรับของลูกค้าดีมาตลอดเลย ก็เปิดมาหลายปีมากๆแล้วนะ ย่านเนี้ยเป็นย่านที่เรียกว่าคนที่มาบ้านฟาร์มเนี่ยมาเพื่อจะมากินร้านป้าไหล่เลยเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวบรรยากาศร้านเป็นยังไงก็ตามเข้ามาเลย จริงๆตั้งแต่เปิดร้านใหม่มาเนี่ยยังไม่เคยมากินเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกเลยนะคะ เข้ามาทางบ้านฟาร์มเนี่ยที่จะทะลุไปทางเวียงเชียงรุ้งได้นะ ก็เป็นทำเลที่มีความเจริญค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีบ้านค่อนข้างเยอะด้วยนะ ก็บรรยากาศร้านก็กว้างใหญ่มากสบายๆ คือตอนช่วงเที่ยงอ่ะคนจะเยอะมากนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเรามาก็เกือบเกือบเที่ยงละ ก็คนก็หมุนเวียนเข้าออกเข้าออกตลอด เมนูที่นี่ก็อย่างว่าเนาะเป็นร้านลาบ ก็ต้องมาทานลาบนะที่นี่ เมนูเยอะมากโต๊ะเยอะมากนะ ลาบมันต้องคู่กับผักอยู่ละนะ ตอนนี้พี่อุ้มกับพี่แอนเนาะก็กำลังสั่งเมนูอยู่ เดี๋ยวเราให้ดูเมนูตรงนี้ก่อนดีกว่า ระหว่างที่สาวๆกำลังตัดสินใจอยู่นะ นี่มาดูเมนูใกล้ๆเลย เมนูของที่นี่นะก็เรียกว่าราคาเนี่ยไม่แพงแล้วก็เน้นเนาะเน้นเมนูเป็นลาบเป็นน้ำตกเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยว่าใครทานอะไรก็ลาบควายเจ็ดสิบบาทลาบหมูหกสิบลาบปลาหกสิบซาเจ็ดสิบลูห้าสิบก็แล้วแต่เลยว่าใครอยากสั่งอะไรแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่เราชอบอะเราก็อาจจะชอบกินพวกแป้งนมอะแป้งนมก็คือเป็นนมหมูอะนมหมูอะไรอย่างเงี้ยชอบกินแล้วก็บรรยากาศก็สบายๆแบบนี้เลยนะ กินอะไรดีสั่งอะไรไปบ้างแล้ว
อยากกินพริกขาเอาอะไรอะน้ำพริก
ไก่เหรอ
อะไรก็ได้
จริงๆอยากกินแป้งนมอ่ะทุกคนกินเป็นปะ
กินเป็นกิน
กินได้
เอาเอาแป้งนม
ได้
นี่
อะไรค่ะพี่ แป้งนมแป้งแป้งนม
ก็สำหรับใครที่มาเนาะแล้วก็วันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงอากาศที่ร้อนอ่ะเขาก็มีโซนห้องแอร์ให้ด้วยนะ โซนห้องแอร์ก็จะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณสักสองทุ่มหรือว่าจะนั่งบรรยากาศด้านนอกด้านนอกแบบนี้ก็ได้ก็บรรยากาศดีมากนะจริงๆวันนี้ก็อากาศร้อนไหมก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าไม่ถือกับร้อนมากแต่ด้วยบรรยากาศแบบนี้คือแบบ feeling อ่ะการกินลาบก็ต้องประมาณเนี้ย แล้วก็เมนูก็ด้านบนได้เลยใครจะสั่งอะไรเพิ่มก็ลองดูได้เลยบางเมนูเนี่ยอาจจะมีเนาะในบางวันบางวันก็อาจจะไม่มีก็แล้วแต่วัตถุดิบของเขานะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวอาหารมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูอาหารเลยนิดนึงนะก่อนที่คนอาจจะกินลาบเนาะเพราะส่วนใหญ่การกินลาบเราก็ใช้มือเป็นส่วนใหญ่เนาะในบางอาหารที่แบบมันได้อรรถรสเราต้องมาล้างมือก่อนตามเลย คือจุดล้างมือเขาก็แบบ ดื้อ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 เนาะเราก็ต้องมา ล้างมือก่อนนะก่อนกินลาบนะ ตามเลยค่ะ ชี้เป้าจุดล้างมือร้านป้าไหล่
มีสองซุ้มมีสองซุ้มสามซุ้มสามซุ้ม
มีสองซุ้มนะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ช่วงหน้าร้อนด้วยนะก็อยากจะให้ทุกคนนะรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ พยายามล้างมือบ่อยๆเนาะเพราะเราก็ไม่รู้วันนึงเราจับอะไรมาบ้างแต่ว่าเราจะจับอาหารแล้วเราก็ต้องล้างมือให้สะอาด ฝากที่แค่นี้นะพี่อุ้มที่มาเมื่อกี้
จับเวลาคือไม่เกินสิบนาทีแน่นอนเลยค่ะ
ไม่เกินสิบนาทีแล้วก็เมนูแรกๆอ่ะที่มานะก็คือมาไม่ถึงห้านาทีเลยแต่ว่าเมนูเนี้ยเพิ่งสั่งไปหลังจากที่สั่งอันอื่นนะก็มาเร็วเหมือนกันร้านนะได้อาหารเร็วมากๆเดี๋ยวเราจะให้พี่อุ้มเนาะกับพี่แอนอ่ะมาแนะนำอาหารดีกว่าว่าใครสั่งอะไรไปบ้างพี่อุ้มสั่งอะไรไป
พี่อุ้มนะคะจะสั่งเป็นลู่คั่วค่ะแล้วก็ลาบคั่วค่ะพี่อุ้มสั่งสองอย่างค่ะ
อ่าค่ะแล้วพี่แอนสั่งอะไรคะ
แอนสั่งตำลาวค่ะอีกอันก็จะเป็นลาบหมู
อ่า อ่
ใช่ลาบหมู
ใช่ไหมอ่าใช่
าค่ะ แล้วพี่โอมสั่งอะไรไป
เอ่อนี่เลยจีนนึ่งจีนนึ่งกับน้ำพริกข่า
อ่า จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะก็คือจิ้นนึ่งกับน้ำพริกข่านะถือว่าเป็น signature ของเราชาวเหนือเลยรสชาติเป็นยังไงก็ตามมากินที่ร้านป้าไหล่ได้แต่ว่าร้านเนี้ยดังมากคิดว่าคนทั่วไปอ่ะต้องรู้จักอยู่แล้วแล้วก็คนเชียงรายก็รู้จักอยู่แล้วแต่ใครยังไม่เคยกินก็ลองมากินได้หยุดวันอาทิตย์นะอย่ามาวันอาทิตย์บอกไว้ก่อน Chiang Rai NaYoo เราบอกแล้วอย่ามาวันอาทิตย์เดี๋ยวขอชิมนิดนึงป่ะทุกคนจิ้มกันคนละอัน
มา
มาขอเริ่มจากแป้งนมเนาะนิกสั่งแป้งนมมานะคะใครสั่งอะไรก็ชิม
แป้งนมค่ะแป้งนม
เราให้มันความรสชาติ
ขอกิน กินนึ่งนะ
อืม อร่อย ยังไงพี่อุ้ม
อร่อยมากค่ะแป้งนมคือว่านุ่มนุ่มมาก
ดื้อไหมดื้อไหม
ดือ
ดื้อต่อไปรุ่นไงไปว่าอร่อย
ดือค่ะดือ
ดื้อไหม
เยอะมากคุณภาพเยอะมาก
ดื้อไหม ดื้อมากนะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝาก Chiang Rai NaYoo เนี่ยนะคะคิดถึงที่อยู่อาศัยคิดถึง Chiang Rai NaYoo นะคะแล้วก็เราลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเชียงรายทุกอย่างที่ตามมาได้เป็นจริงทั้งหมดยังไงวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะคะหิวมากละสวัสดีค่ะ